วันนี้พวกผมจะมาทำยำหมูยอนะครับผมสมาชิกของผมก็มี แนะนำทั้งสอง
เดี๋ยวนั่นนะพวกครับ
สวัสดีครับผมพลาทิพย์ครับ
เลขที่ว่าเลขที่
สวัสดีครับผมสุรพลครับ
เลขที่ด้วยไง
ครับผม
อัธพลครับ
นี่
วันนี้ อุปกรณ์ในการทำ ยำหมูยอของเราก็มีหนึ่งมะนาวครับผม สองมะเขือเทศ สามหมูยอครับ
มันเส้นยังไงมันเส้น
สี่ หอหัวใหญ่
ยังไม่ได้ต้ม
ห้าแครอทครับผมและสุดท้ายผักชี
ต้นหอมน้องต้นหอมต้นหอม
เอาไม่ดีกว่า ครับ พอครับ หันเนาะ
เออหันมายังชัด
อ่าดีแล้ว
แม่ว่าไปเอาโต๊ะพุ่นมากลางก็ได้มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทัน เนี่ย
แต่นั่นน่ะจะได้มันจะได้มี
หันละไก
เออมันต้องเป็นสูตรย่างกัน
มาหาว่าที่ต้องแบบ
ปีหน้าเดี๋ยวมันก็อยู่ไม่จูนแล้ว
กล้องนึงอ่ะ
เอาเลย
ตั้งอ่ะ
ได้ได้กุ้งเขาไปกับแม่เออง่ายเลย
แต่ว่าสี่เหลี่ยมมันมันตัดต่อได้โอเคเนี่ยจางมันอ่ะ
ยี่ตีคิงกับมาต้องทายช้างนี่เหมือนกัน เพราะว่าจะทายแต่ละอย่างเห็นไหมยังนี่นะ
เอาหลงไปย่างไหนด้วยกันพวกกัน ไปย่างที่จะแจ้งอะไรถูกไหม อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่
ขอไทย
ไอ้พูดเลย
เออ แล้วนะ บัสต็อปแล้วนะ
เลย
บัสต็อปแล้วนะ
ต่อได้อยู่แล้ว ตัดต่อได้อยู่แล้ว
ก็ตะการมา
เออ
มันมัน
มีกระเทียมอย่างไรยัง ผมเลยอันนั้นเลยพอไม่พอ ไปกินข้าวกับรถหอดไฟแผลยางข้าวกับหอดไฟ เข้า เข้าแม่เนี่ย
ปะล่ะ
ครับต่อต่อไปเป็นการทำยำหมูยอครับ ขั้นตอนแรก นำหมูยอครับ ที่ลวกแล้วใส่ลงไปในชาม ครับต่อไป น้ำยำครับ ใส่ตามที่ชอบครับ อ่าน้ำนิดนึง จะจ้าจะจ้าไป ครับ ต่อไปเราก็ยำ ให้น้ำยำเข้ากับหมูยอครับ ครับต่อไป ใส่ผักครับ มะเขือเทศครับ ตามที่ชอบครับตามที่ชอบ หอมหัวใหญ่ครับ ตามด้วยผักครับ
ใช่
ผักขึ้นฉ่ายไง พูดไม่จบเลย น้ำ น้ำ
ใส่เพิ่ม ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยหมดเลยหมดเลย อ่า
ครับ น้ำปลาน้ำปลา
คน เออฉันเลยแล้วนะป่ามาเถอะไปแล้ว
ไทยไทย ไทยเออ อ่า
อืม
เอาซ่อมมาเต้ยซ่อมมาเต้ย
มา คนให้เข้ากันนะครับ
อ่า ครับปรุงรสครับปรุงรส นิดนึงนิดนึง ครับเสร็จแล้ว ตรงเห็นตรงนี้หน่อยครับเห็นตรงนี้หน่อย อ่า อ่า เสร็จแล้วครับยำครับหมูยอ อร่อยครับอร่อยโอเคโอเค